สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ARCPOSHTales นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา เพราะทุกการสนับสนุนของคุณช่วยเสริมพลังงานให้กับช่องของแม่หมอนะคะ เหมือนมนตราแห่งความสำเร็จเลยค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจพลังงานรอบตัวผ่านไพ่ยิปซี และใช่ค่ะ เราไม่ได้แค่เปิดไพ่เนาะ แต่ว่ายังนำความสวยงามของเล็บ แล้วก็พลังแห่งความงามมาช่วยสร้างแรงบันดาลใจด้วยนะ การอ่านไพ่ครั้งนี้ค่ะ เป็นแบบสุ่ม Random Reading นะคะ อาจจะเหมาะกับบางคน หรือเป็นสัญญาณที่จักรวาลส่งมาให้คุณก็ได้ ใครที่รักการเปิดไพ่สนุกกับเวทมนต์ แล้วก็ชอบไอเดียสร้างสรรค์เรื่องเล็บสวยๆ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดพลังงานดีๆจากแม่หมอนะ พร้อมแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็จับมือกันให้แน่นค่ะ มาร่ายมนต์ผ่านไพ่ยิปซีไปด้วยกันเลย วันนี้แม่หมอไม่ได้แปะเล็บแหละ เพราะว่าเป็นวันหยุดที่ต้องทำงานบ้านเยอะมากก็เลย สกิปแล้วกันเนาะ แต่วันนี้มากับแหวนหลากหลายวงเลยเนาะ วิงวิง แล้วก็เช่นเคยค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาด้วยหัวข้อปลุกพลังแห่งเวทมนต์ Healing และก้าวข้ามขีดจำกัดในชีวิตเนาะ ด้วย3สำรับนี้นะคะ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดเลย มันก็จะแบบ แสงประมาณนี้เนาะ อันนี้คือแม่หมอเปิดไฟแล้วด้วยนะ เดี๋ยวลองดูเปิดไฟอีกดวงหนึ่ง จะดีขึ้นไหม แต่ก็เวลาวางไพ่ไม่รู้ว่าจะแบบ สะท้อนหรือเปล่าเนาะ มา สำหรับแรกนะคะ Greenwich Oracle แม่หมอจะใช้สำหรับการเช็คพลังงานก่อนนะคะ แล้วก็อ่านคำทำนายด้วย The Pluff Girl Tarot Deck เนาะ และจบด้วยคำทำนาย คำแนะนำนะคะ ด้วย Everyday Witch Oracle ค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เช็คพลังงานของเพื่อนๆกันก่อนนะคะขออนุญาตครูรู้ครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ มาดูซิว่าเวทมนต์ของไพ่วันนี้เป็นยังไงบ้าง มาเช็คพลังงานของเพื่อนๆกันก่อนค่ะ ใบที่1 Regeneration ไพ่หมายเลขที่17เนาะ เอาอีกแล้ว แม่หมอชอบวางไว้ข้างบนตลอดเลยอะ ใบที่2 Divination ใบที่3 Vitality แล้วก็ใบที่4 Gratitude มาค่ะใบแรกเนาะก็จะเป็นการฟื้นฟูนะคะ แล้วก็ใบที่2เนี่ยจะเป็นการทำนายเนาะ ใบที่3อะค่ะจะเป็นความมีชีวิตชีวา แล้วก็ใบที่4นะคะจะเป็นความกตัญญูรู้คุณเนาะใบแรกเนี้ยจะมีราศีเมษ ราศี กุมหรือกันนะแป๊บหนึ่ง ราศีกัน เมษ กัน พฤษภ แล้วก็เมถุน เมถุนหรือมิถุนนะ ตามนี้แหละ แล้วก็ตอนนี้นะคะ พลังงานของเพื่อนๆเนาะ ก็ ดูแล้วอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูนะคะ อาจจะเคยแบบป่วยมาหรือทำงานหนักมาก่อน แล้วตอนนี้ก็กลับมาพักผ่อนอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ การทำนายในที่นี้เนี่ยแม่หมอรู้สึกว่า ถ้าเพื่อนๆนะคะไม่เป็นพ่อหมอแม่หมอเนาะ ก็อาจจะมีความชอบในการดูดวงได้นะ แล้วก็ใบที่3ค่ะ ความมีชีวิตชีวาเนื่องด้วยเพื่อนๆน่ะก็ พักผ่อน เพียงพอแล้วตอนนี้หรือว่ามันยังไม่แบบชาร์จได้ 100% หรอก แต่ว่า ก็ยังทำให้แบบเพื่อนๆกลับมาแบบมีชีวิตชีวามากขึ้นกับการได้พักผ่อนในตอนนี้ค่ะ แล้วก็การที่แบบอาจจะชอบดู แรนดอมหรือเป็นพ่อหมอแม่หมอได้เนาะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะเพื่อนๆน่ะ มีความรู้สึกสำนึกรู้คุณกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เพื่อนๆมีอยู่ในตอนนี้เนาะ แบบโอ้วันนี้ฉันฉีดน้ำหอมหอมมาก ฉันแบบโอ้ขอบคุณมากเลยที่ฉันมีน้ำหอมขวดนี้ทำให้ฉันรู้สึกมีความสุขมากๆเลยอะไรประมาณนี้เนาะ ขอบคุณที่นอนของตัวเอง ขอบคุณแบบ บ้านที่ได้อยู่อาศัยแบบรู้สึกมีความสุขจากข้างในอะไรประมาณนี้เนาะ นี่คือพลังงานของเพื่อนๆก่อนนะคะ แล้วก็มาเช็คคำทำนายกันด้วย The Puff Girl Tarot Deck เนาะ ขออนุญาตครูรู้ครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเพื่อนๆนะคะ มาขอเช็คคำทำนายกันนะคะ ปลุกพลังแห่งเวทมนต์ ฮีลลิ่ง และก้าวข้ามขีดจำกัดในชีวิตเนาะ ฮีลลิ่ง และก้าวข้ามขีดจำกัดในชีวิต ตัวตนของเพื่อนๆ The Tower ขยายเลยจ้า โอ้โห ก็คือว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วรุนแรงกระทันหันเนาะ เพราะว่าเขาทั้งไฟไหม้ทั้งคนตกจากหอคอยนะคะ แล้วขยายคืออะไร มันคือการเฉลิมฉลอง คุณเหมือนแบบได้เปลี่ยนแปลงตัวตนเก่าๆออกไปแล้วอะ เปลี่ยนแปลงเป็นตัวตนใหม่ๆ แล้วก็จะได้เจอกลุ่มเจอทีม เป็นคนที่ดีขึ้น เห็นไหม เขาแต่งตัวสวยงาม แล้วก็แบบเฉลิมฉลองกันแบบกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ แบบเป็นการเฉลิมฉลองกับตัวตนใหม่ๆของเพื่อนๆแล้วเนาะ ที่เพื่อนๆอ่ะจะได้ ก่อกำเนิดเกิดใหม่อะไรประมาณนี้แล้วเห็นไหม Temperance เขาก็ออกมายืนยันเลยเนาะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแปลงที่อยู่ เปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน เปลี่ยนแปลงmindset ความคิดของเพื่อนๆหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงเป็นตัวตนใหม่ๆของเพื่อนๆเกิดขึ้นแล้วเนาะ อู้หนึ่งเหรียญจะมีการเริ่มต้นใหม่มีโชคมีลาภหรือแม้กระทั่งจะแบบมีไอเดียในการคิดสร้างสรรค์หรือ ได้รับ เงิน อาจจะเกิดจากการที่ทำงานหนักมาก่อนหน้านี้อะเนาะแล้วก็จะได้แบบเงินจากตรงนั้นน่ะ ได้เงินจากการทำงานจริงๆด้วย ใบที่5แต่ว่าก็ยังมีความคิดหนักคิดมากกับน่าจะเป็นเรื่องของการเงินนั่นแหละ ไม่ว่าจะมีเงินเข้ามาแค่ไหนก็ยังแบบมีความคิดความกังวลในเรื่องนี้อยู่เนาะยังก้าวข้ามไปไม่ได้ ขอขยาย9ดาบหน่อย นั่นแหละมันเป็นความกังวลในใจอะเพียงแค่เพื่อนๆนะคะเคลียร์เขาออกมาเนาะเห็นไหม เนี่ยสำเร็จแน่นอนคือเพื่อนๆนะคะเพราะว่าพลังงานของเงินน่ะเป็นพลังงานที่สูงเนาะเราอะค่ะ เพื่อที่จะให้แบบเป็นการดึงดูดเงินเข้ามาเราก็ทำตัวแจ่มใสแล้วก็จากพลังงานของเพื่อนๆน่ะสำนึกรู้คุณตรงนั้นแหละเป็นการดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามามันเป็นการ manifest ได้อย่างดีเลยขอขยาย2ดาบนะ บางทีมันก็ยังมีความลังเลใจว่าแบบฉัน เบื่องานเก่าแล้วนะแต่ว่าจะออกมาทำงานใหม่มันก็ยังไม่ได้แบบ มีความมั่นคงทางรายรับจากงานที่2สักทีหรือแบบมีความลังเลใจอยู่นะว่าจริงๆแล้วฉันน่ะสามารถที่จะออกมาทำสิ่งนี้ได้เองไหมหรือแบบ อันนี้เคสแม่หมอยกตัวอย่างเนาะหรือกรณีอื่นๆว่าอาจจะมีความลังเลใจตัดสินใจอะไรไม่ได้หรือว่ามันถึงทางเลือกแล้วว่าจะต้องเลือกแล้วนะขอขยายมันอาจจะมีคนเก่าๆกลับมาหรืออาจจะมีเรื่องราวเก่าๆกลับมาให้เพื่อนๆอะค่ะได้กลับมาเรียนรู้ แบบนี้ก็ได้นะ หรือแบบอะไรเก่าๆเดิมๆอะค่ะจะกลับคืนมาให้เพื่อนๆได้เลือกได้ตัดสินใจหรือแบบอาจจะเป็น บททดสอบเดิมๆก็ได้นะ ที่เพื่อนๆยังไม่ผ่านแล้วก็เข้ามาเพื่อให้เพื่อนๆผ่านเห็นไหมล่ะเพื่อที่จะแบบให้เพื่อนๆน่ะได้มีมุมมองใหม่ในการใช้ชีวิตเปลี่ยน mindset ของเพื่อนๆเกิดขึ้นน่ะ Seven of Swords แม่หมอดูแล้วว่าเลข7อะค่ะมันเป็นเลขของความลับเนาะแต่เพื่อนๆแบบ5ดาบก็เอาแล้วอะ7ดาบอีก2ดาบที่เหลือก็คือปล่อยทิ้งไว้อาจจะมี ความลับอะไรบางอย่างที่แบบ เพื่อนๆมีความลับอะไรบางอย่าง หรือคนอื่นมีความลับกับเพื่อนๆก็ได้นะ เห็นไหมในเรื่องของการเงินน่ะจริงด้วยแหละว่าเพื่อนๆน่ะยังมีความรู้สึกแบบยังขาดแคลนอยู่ ยังแบบ อยากให้เงินนะคะเขามานำเราเนาะให้เราอ่ะเป็นคนที่แบบ ดึงดูดเงินเข้ามาขยายนะขยาย ปล่อยไปเลย โฟลว์ตาม โฟลว์เนาะแล้วเดี๋ยวอ่ะมันจะดีขึ้น ไม่ต้องไปคิดไปกังวลมากในเรื่องของการเงินเนาะเพราะว่ายังไงอ่ะเมื่อเพื่อนๆอ่ะทำงานกับจักรวาลอ่ะเขาก็ส่งเงินมาให้อยู่แล้วทำพลังงานของเพื่อนๆไปเนาะ8ดาบเนี่ยเพราะว่าเพื่อนๆน่ะพันธนาการตัวเองเอาไว้อ่ะจากเรื่องของการเงินอ่ะดูแล้วเนาะ ขอขยาย7ดาบหน่อยสิอยากรู้เลย ขอขยายเพิ่มเติม เจอมาเยอะเจอมาหนักในเรื่องของการงานเนาะ มีการกระทบกระทั่งกันในที่ทำงานหรืออาจจะแบบนั้นน่ะแต่เมื่อเพื่อนๆนะคะสามารถที่จะเคลียร์พลังงานตรงนี้ตามทันอารมณ์ความรู้สึกหรืออัตตาของตัวเองได้อะเมื่อนั้นแหละพลังงานของแบบความรู้สึกดีอะการแบบ เอาชนะอัตตาได้อะมันจะทำให้เพื่อนๆมีความสุขได้มากกว่าเดิมอะ ขอขยาย8ดาบเนาะขอขยาย8ดาบ ขอขยาย8ดาบ เป็น Death and Rebirth เห็นไหมล่ะเพื่อนๆน่ะสามารถที่จะแบบปลดพันธนาการของเพื่อนๆออกไปได้แล้วก็มี Death อะเห็นไหมล่ะเพราะว่าแบบตัวตนของเพื่อนๆน่ะเป็น The Tower แล้วขยายออกมาเป็น3ถ้วยอะคือได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นตัวตนใหม่ๆแน่นอนอะในเรื่องของการ healing ใช่ไหมที่แม่หมอบอกเนาะว่า healing และก้าวข้ามขีดจำกัดในชีวิตของเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นในลักษณะของการได้เปลี่ยนแปลงตัวตนเป็นตัวตนใหม่และเห็นไหมคะว่าสิ่งที่พันธนาการเพื่อนๆอยู่อ่ะมันจะได้จบลงแน่นอนเห็นปะคือเขาออกมาแบบโอ้ตรงกันอ่ะขนลุกเลยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือที่อยู่อาศัยเนาะอาจจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นแต่ดูแล้วว่ามันเป็นการงานเป็นเงินที่ได้จากการงานเนาะแล้วก็มันจะมีความคิดของตัวเองอ่ะที่มันทำให้แบบเป็นความกังวลอยู่ในใจแล้วก็คิดวนอยู่นั่นแหละถ้าเพื่อนๆสามารถที่จะ ละลดเลิกหรือวางความกังวลตรงนี้ได้อะมันจะทำให้ชีวิตเพื่อนๆน่ะ แบบประสบความสำเร็จในชีวิตเลย ในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่ามันเป็นการวางลงแล้วมันจะสามารถให้เพื่อนๆน่ะมีความสุขใจ ได้อะเพราะว่าเป็นเพื่อนๆเป็นตัวตนใหม่แล้วใช่ไหมล่ะเนี่ย victory ตรงนั้นแล้วก็มันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องกลับเข้ามาให้เพื่อนๆได้เลือกได้ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งจากเรื่องราวในอดีตหรือแม้กระทั่งจะเป็นปม ที่เพื่อนๆยังไม่ผ่านก่อนหน้านี้เพราะว่าเขาว่าอยากจะให้เพื่อนๆน่ะได้ปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดหรือเปลี่ยน mindset ของเพื่อนๆมองในมุมมองที่แตกต่างและเพื่อนๆน่ะจะผ่านไปได้ เหมือนแบบเป็นตัวตนใหม่แล้วไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเพื่อนๆเป็นตัวตนใหม่แล้วไอ้บททดสอบเดิมๆที่มันไม่ผ่านอะมาเข้ามาแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆอะจะผ่าน สิ่งใดๆที่มันเป็นความลับใช่ไหมดูแล้วอะมันเป็นเรื่องของการงานที่เพื่อนๆอะ งานหนักหน่วงมากเลยอะแล้วก็อาจจะมีความแบบความไม่ชอบในที่ทำงานมีการกระทบกระทั่งกันในที่ทำงานเกิดขึ้นแต่อย่างที่บอกเนาะเมื่อเพื่อนๆเป็นตัวตนใหม่แล้วอะเห็นไหมคะใบนี้แล้วก็ใบนี้แล้วก็ใบนี้ใช่ไหม เมื่อเพื่อนๆเป็นตัวตนใหม่แล้วอะคือเพื่อนๆสามารถที่จะ ทำได้ เอาชนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เข้ามาเพื่อนๆแบบเหมือนแบบตามทันอัตตาของตัวเองตลอดเวลาเลยอะแล้วสามารถที่จะแบบ healing ตัวเองได้อะรู้แล้วอะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ใช่นะอารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดเนี้ยจริงๆแล้วอะมันไม่ใช่ฉันอะไรประมาณนี้เลยอะ แล้วก็อย่างที่บอกเนาะว่ายังมีความกังวลเรื่องการเงินอยู่ ปล่อยวางค่ะเพื่อนๆปล่อยไหลไปเลย อาจ อุ๊ยขออภัยนะ คือพอดีแม่หมอมีภารกิจที่จะต้องออกไปทำอ่ะ ก็เลยตั้งนาฬิกาไว้ อ่ะเดี๋ยวจะต้องรีบ ก็ไม่รีบหรอกก็อัดคลิปใกล้จบแล้วก็ เดี๋ยวไปทำภารกิจต่อเนาะ ก็เนี่ยค่ะก็ อย่างที่บอกไปอะเนาะว่าเรื่องของการเงินใช่ไหมเพื่อนๆสามารถที่จะแบบปล่อยวางปล่อยไหลได้เลยแล้วก็คือจะไปในทิศทางที่แบบ มันจะชิลๆมากขึ้นประมาณนี้นะ แล้ว8ดาบที่พันธนาการเพื่อนๆอยู่อ่ะเพื่อนๆสามารถที่จะปลดพันธนาการของเพื่อนๆได้แน่นอนเพราะตัวตนใหม่ของเพื่อนๆเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วนะจ๊ะนี่แหละ ดีมากๆเลยดีมากๆเลยคำทำนายแล้วก็ที่ เวทมนต์ของ ไพ่ สื่อสารถึงเพื่อนๆนะคะ มาดูคำทำนายด้วย Everyday Wish Oracle กันดีกว่า ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเพื่อนๆนะคะ มาจ้า4ใบ คำแนะนำนะคะขอคำแนะนำให้เพื่อนๆหน่อย Connect with Gaia เห็นไหมเหมือนแบบเพื่อนๆแบบ gratitude กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เพื่อนๆมีอ่ะอันนี้ค่ะเขาแนะนำให้เพื่อนๆอ่ะไปเดินบนทุ่งหญ้าไปโอบกอดต้นไม้ใหญ่เนาะGive love เห็นไหมไม่ว่าเพื่อนๆจะทำอะไรเนาะให้ใส่ความรักไปในสิ่งนั้นนะคะ แล้วมันจะดีเอง รู้สึกใบนี้อยากออก แล้วก็ Fire Magic แสดงว่าตอนนี้เพื่อนๆอ่ะอาจจะรู้สึกแบบไม่ค่อยมีพลังก็ได้นะ เติมพลังของตัวเองโดยการที่แบบ ถ้าช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีอึมครึมใช่ไหมเหมือนแม่หมออย่างเงี้ย ก็ให้เปิดไฟในบ้าน ให้แบบสว่างๆจะได้รู้สึกมี energy อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็แม่หมออ่ะมีโคมไฟเกลือที่จะวางไว้มุมบ้านเนาะแม่หมอมักจะเปิดทุกวันเลย เป็นประมาณนี้ค่ะ ที่แบบ เป็นไฟ magic ที่แม่หมอเข้าใจนะ แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะคำแนะนำ Sun and Star ดูดิ คือแบบ เพื่อนๆเป็นคนที่ครบซ้อมแล้วอะตัวตนใหม่ๆของเพื่อนๆอะเขาออกมายืนยันว่าแบบไม่ว่าจะเป็น The Sun ที่เป็นคนที่มีความสุขสมบูรณ์ในตัวเองแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็แบบ The Star ด้วยอะเป็นแบบ ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำอะไรตอนนี้นะ มันก็จะแบบ มันมีความสมบูรณ์ในตัวเองอะค่ะ ทั้งพระจันทร์แล้วก็ทั้งพระอาทิตย์เนาะ Star แม่หมอ รู้สึกถึง ชื่อเสียง รู้สึกถึง ความโด่งดัง รู้สึกถึง ถ้าเป็นอินฟลูก็จะมีคนติดตามมากขึ้น หรือแบบอยู่ดีคลิปก็ go viral อะไรแบบเนี้ย เพราะว่าทำด้วยความแบบ energy แบบเห็นไหม ไฟ magic แล้วก็ The Sun ตรงเนี้ย แล้วทุกใบเนี่ยก็คือแบบมีแบบ ไฟอ่ะไฟ passion แรงบันดาลใจเยอะมาก แล้วก็ใบนี้นะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีไฟใช่ไหม แต่รู้สึกถึงพลังงานของแบบ energy ของแสงอาทิตย์อะไรประมาณนี้ค่ะ เชื่อมต่อกับพระแม่ไกอาด้วยเนาะ ยอดเยี่ยมมากๆเลย และนี่คือทั้งหมดของ คำทำนายในวันนี้นะคะ จากเวทมนต์ของพี่ไพ่ทุกๆสำรับนะ แล้วก็ ลืมไม่ได้เลยแม่หมอมีคำแนะนำเกี่ยวกับ สี มาแนะนำด้วยไม่ว่าจะเป็นสีเล็บ สีเสื้อผ้า สีกระเป๋า สีอะไรก็แล้วแต่ที่จะแบบ เข้ามา เพิ่มเติมให้เพื่อนๆนะคะ สีที่แนะนำในวันนี้นะ อันนี้จะเป็นลักษณะของเล็บด้วย จะเป็นสีม่วงเมทัลลิกนะคะ หรือว่า glitter เนาะ สีม่วงเมทัลลิกหรือม่วง glitter เนาะ จะเป็นสีที่สื่อถึงพลังแห่งเวทมนต์แล้วก็จักรวาลนะคะ สีเงินเนี่ยเสริมเรื่องความสงบแล้วก็การ healing นะคะ ลายดาวพระจันทร์หรือว่าควันสีขาวเนี่ยก็จะเสริมความลึกลับแล้วก็แรงดึงดูดของพลังงานด้วยนะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะพกอะไรที่เป็นในลักษณะเนี้ย มันก็จะแบบเสริมตามที่แม่หมอบอกไปนะคะ แล้วก็ คำทำนายวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่อยู่ กับแม่หมอ ARCPOSH Tales จนจบคลิปนี้นะ หวังว่าพลังงานจากไพ่และก็มนตราที่แม่หมอได้ในวันนี้ค่ะ จะช่วยเติมเต็มแรงบันดาลใจและนำแสงสว่างมาสู่เส้นทางของเพื่อนๆนะ อย่าลืมนะคะว่าความงามจากเล็บแล้วก็พลังงานจากไพ่เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเวทมนต์ในชีวิตประจำวันของเราเลยนะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้หรือว่ามีคำถามที่อยากให้ไพ่ตอบอะค่ะ ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของโลกเวทมนต์ของแม่หมอ แล้วก็ติดตามมนตราที่จะมาพร้อมกับเล็บสวยๆในทุกคลิปของแม่หมอกันนะคะ พบกันคลิปใหม่ ขออภัยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนได้รับพลังงานดีๆ มีแต่สิ่งมหัศจรรย์เข้ามาในชีวิตนะคะ บ๊ายบาย ด้วยรัก ARCPOSH Tales ค่ะ